ความอลังการ แล้วก็ไวเวอร์เหมือนเดิมว้าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชอด่านช้างกรุ๊ปค่ะตัวจริงที่นี่ที่เดียว เบื้องหลังสวยๆหล่อๆนะคะ คันนี้มาจับจองได้นะคะ คันหน้าเป็น New Holland New Holland นะคะ นี่เป็นยางเก่านอกนะคะ ที่เป็นเรเดียนและเป็น เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ ค่ะ เป็นเกียร์ สิบสองคูณสิบสองด้วยค่ะ เพราะอะไรกองไฮดรอลิกมีลูกเดียวนะคะ แน่นอนว่า เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เป็นเครื่อง Power Star นะคะ ไปชมรอบๆกันก่อน เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เนี่ยมีเทอร์โบแน่นอนนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ย คันนี้อ่าเขามี วิมาเป็นแบบว่าตัว ตัวลากจูงนี่คือแบบอลังการงานสร้างแขนลากเขานะคะ เป็นตัวใหญ่มาตัวแขนกลางก็เช่นเดียวกัน และแถมมีกระบอกช่วยยกเข้ามาในตัวนะคะ แล้วก็มีจำตูดอันนี้คือเดิมๆของเขาคำว่าเดิมๆของเรานะคะ เดิมๆที่มาจากนอกคนนึงเราเก็บรั่วซึมให้นะคะ เช็คระบบให้นะคะ แต่อันนี้เพิ่มเติมให้เลยค่ะ ฟรีจัดไปอย่างที่เห็นสีชุดบนนะคะ ทำให้ฟรีไปเลยค่ะทำไปถึงยันหลังคาเลย จะเห็นได้ว่าเขาฉ่ำแบบจึ้งๆแบบเงาวับเงาใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนี่ไม่ใช่ข้างใน ไม่ใช่ตู้เนาะไปดูด้านบนกันนิดนึง นี่ เก็บสีด้านบนให้ด้วย คือยังเป็นเดิมๆแน่นอนว่ายังเป็นเบาะเดิมๆนะคะ ไม่คือเดิมๆเดี๋ยวมาดูว่าเป็นระบบยังไงต่อนะคะ อย่างที่บอก สิบสองคูณสิบสอง นะคะ เป็นแมนนวลนะคะ พร้อมนะคะ ง่ายๆเลยอย่างคันนี้นะคะ ตามสภาพแบบคันนี้คือ ติดตั้งเต็มที่เลยแค่อุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ จะเป็นใบมีดด้านหน้าหรือว่าผานบุกเบิกหรือผานพวงหรือว่าผานอะไรก็แล้วแต่สามารถได้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็อย่างเวทล้อหลังอย่างนี้ค่ะ ที่รถคันนี้ไม่มีมานอกนั้นเรียบร้อยพร้อมรับใช้ ไปฟังเสียงกันดีกว่าค่ะว่าเดิมๆที่ทำสีชุดบนอย่างดีให้ที่เป็นเทอร์โบ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทย เขาเป็นยังไงคะ เปิดตัวกันแบบใหม่นะคะ ถอยหลังถอยใจมาหาเลยนะคะ รออีกสักนิดขยับมาอีกหน่อยนะคะ เพื่อจะเจอกันว่า เครื่องดีเครื่องแรงตามสภาพเก่านอกที่ทำสีชุดบนให้ฟรีไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เขามีดีอย่างไร อันนี้ให้ลองฟังเสียงกันคร่าวๆเรื่อยๆ และลองเบิ้ลให้ฟังกันนิดนึง โบหวานมากใจใจที่สุดนะคะคันหน้านิวฮอลแลนด์นะ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง นะคะ แน่นอนดูจากตัวกองไฮดรอลิกนะคะ ที่บอกว่าอันนี้คือทำสีใหม่จะเห็นได้ว่ามันฉ่ำจึ้งมาก อันนี้เป็นยางเดิมนะคะ กระทะก็คือมีทำสีนะ ขอออกรอบ โชว์ให้ดูกันเลยดีกว่าว่า สิบสองคูณสอง แรงยังไงนะคะเทอร์โบร้อยแรงแบบนี้นะเป็นสี่สูบนะคะ เก่านอกตามสภาพที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะความฉ่ำความอลังการ แล้วก็ไวเวอร์เหมือนเดิมว้าว เก่านอกแบบนี้นะคะมีการ test ระบบทั้งหมดนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบรกนะคะเรื่องคลัตช์นะคะเรื่องสองเพลานะไฮดรอลิกนะคะแล้วก็เรื่องตัวเครื่องด้วยนะคะแน่นอนว่าตัวคาหน้าด้วยเรียกว่าเช็คทุกจุดเช่นเดียวกันนะคะที่ว่าซึมนะคะเก็บให้ทุกจุดนะคะ แล้วก็มีอย่างที่บอกทำสีอย่างดีเพิ่มเติมและเดินไฟพร้อมนะคะเพิ่มเติมคันนี้นะคะถ้าลูกค้าจะเพิ่มกับใบมีดด้านหน้าไหมนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังไหมเท่านั้นเองนะคะโอ้อีกนิดนึงคันนี้ไม่มีเวทมาเพิ่มเติมไหมเป็นแค่นั้นค่ะแน่นอนว่าพร้อมแล้วค่ะพร้อมรับใช้ไปโกยเงินโกยทองด้วยเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะคะคันหน้านิวนะโบหวานเจี๊ยบหวานใจจากฟังเสียงได้ เนื่องจากว่ามีเบื้องหลังแอบได้ยินเสียงค่ะลองคลิปกันอยู่นะคะเปิดไฟอะไรให้ดูหน่อยซิว่าที่บอกว่าเดินไฟแล้วอะไรแล้วเป็นยังไงนะคะ รอทะลุแสงได้ไหมแน่นอนมองชัดอยู่นะคะ ไฟพร้อมว้าแต่ก็กองกังวานอะไรขนาดนี้ นี่จัดไปเดี๋ยวเราไปดูบนเรือนไมค์กันอีกทีนะคะว่าระบบยังไง ไฟด้านหลังเน็ตโอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเพราะว่าเนื่องจากว่าแสงแยงตาแต่ ใจเธอไม่ย้อนเรานะ โชว์นิดนึงดีกว่าไฮดรอลิกกับ พี ที โอ หน่อย นี่อ๋อเดี๋ยวเราต้องเนื่องจากว่าแสงแสงมันย้อนนิดนึงนะคะ การการทดลองตัวไฮดรอลิกนะคะคือไม่ใช่แค่ลองแบบนี้นะเรามีลองด้วยฐานก่อนด้วยนะคะอย่างฐานเจ็ดหรือฐานสามนะคะที่เรามีนะ ไฮ พี ที โอ เรียบร้อยอย่างที่เห็นไปไฟพร้อมอะไรพร้อมอ่ะไปดูด้านบนกันนิดนึง มาใช้งานได้ปกติ เกจความร้อนเกจน้ำมันเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือจอดกันอยู่นิ่งๆก็เลยยังไม่ได้เห็นชัดอะไรมากมาลองรถได้นะคะเรานะเปิดจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอยู่ทุกวันอาทิตย์เท่านั้นเลยค่ะเงาเงาเบื่อเบื่อ TikTok เรามีนะคะ ไอ จี เราก็มีนะคะ ย้ำอยากให้มาทดลองเหมือนที่เราลองกันให้เห็นนะคะถอยหลังถอยใจ ไม่ได้ถอยออกไปไกลที่ไหนเลยนะคะตัวจริงที่นี่ทีเดียวเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์คาน่านิวฮอลแลนด์ โบหวานแบบนี้ ต้องจัดไปแล้วจ้า เป็นไงบ้างคะ เดิมๆหล่อๆที่แบบเก็บสีชุดบน ไม่ใช่เก็บสีชุดบนธรรมดาทำสีชุดบนอย่างดีนะคะ พร้อมคันหน้านิวฮอลแลนด์นะคะ เป็นเก่านอกตามสภาพที่เช็คระบบเช็คใจให้นะคะ อย่างที่เรียนไปในต้นคลิปนะคะ แค่ติดตั้งอุปกรณ์ก็พร้อมรับใช้แล้ว หรือว่าเอาไปใช้ได้เลยไปต่ออุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยางเป็นยางเดิมอาจจะมีรอยแตกงาแต่ยังใช้ได้อยู่นะคะ สวยอยู่มาลองได้ค่ะ ตัวจริงที่นี่ทีเดียวเราเปิดนะจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะเงาเงาเบื่อเบื่อ TikTok เรามีนะ ไอ จี เราก็มีนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากช.ด่านช้างกรุ๊ป แต่ลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ นอกจากช่องทาง YouTube แล้ว Facebook Fanpage ค่ะ เป็นอะไรที่อัปเดตเร็วที่สุดก็คือขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage เรานะคะ ส่วนอะไรนะคะจะเป็นช.ด่านช้างขายอะไหล่รถไถฟอร์ดเครื่องอัดฟางนะคะ ซึ่งก็ทักทายกันมาได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ยังไงก็อยากให้มาหานะคะ เราอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ และทีมงานช.ด่านช้างทุกท่าน วันนี้ก็ ฝากเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ด้วยนะคะ